สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้ก็รีวิวเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นถักรังนะครับ LBH 782 นะครับ ตัวนี้ ต้องขออภัยนะอาจจะสาย โอเคนะครับ ตัวนี้ LBH 782 นะเป็นยี่ห้อจูกิแบรนด์ไต้หวันแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเลย นะครับวันนี้ผมมาบอกวิธีการตั้งรังนะครับ ตั้งรังนะครับ ตั้งรังต่างๆนะครับ ตัวนี้ ตั้งรังนะครับต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้ครับคือตั้งรางนะครับ ก็จะมีเบอร์ที่เราต้องการนะครับ นะครับ เป็นเบอร์ที่เราต้องการนะครับ ตัวนะครับเขาจะอยู่ฝาเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของ780 781ครับเราก็เลื่อนออกนะครับ ก็จะเจอนะครับเป็นเบอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีนะครับ14 38ครึ่งนิ้ว58 34 78อยู่ที่เรานะครับ ใช้ปากตายเบอร์9นะครับเบอร์9 ขันนะครับ แล้วเราก็ตั้งที่เราต้องการนะครับ เราลอง38ดูนะครับตัวนี้เรา38คือคีตัวนี้ให้ตรง38นะครับ ตัวนี้ แล้วขันให้ตึงมือนะครับ ตึงมือนะครับ ขันเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดฝานะครับ โชว์เดี๋ยวมาลองดูครับ ยกตีนผีนะครับวางนะครับ เยียบนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ สวยงาม เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ออกมา38นะครับ ตัวนี้ โดยใช้คู่กับใบมีดนะครับ เป็นเบอร์38นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบมีดก็จะสับเข้าพอดี ตัวเลขใบมีดก็จะเป็นเบอร์38แล้ว ไหนเอ่ยมองไม่เห็น เห็นไหมครับ38เห็นไหมครับ ถ้าเราใหญ่เราก็ใช้เบอร์14ก็จะมีตามเบอร์ที่เราต้องการ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้ครึ่งนิ้วก็เป็นรังใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รังใหญ่กว่า นะครับครึ่งนี้ก็จะรังใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ วิธีการใช้งานของการปั้มตั้งรังนะครับ ตัวนี้ สวยงามครับตัวนี้ เห็นไหมครับ นะครับลักษณะ ตัวนี้นะครับสักรางข้างๆนะครับคือตั้งหัว ตั้งหัวนะครับตั้งหัวคือตัวล่างนะครับเป็นเบอร์14นะครับจะหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ ตรงนี้ครับตั้งหัวนะครับตัวนี้ ตั้งหัวรางนะครับหัวรางคือด้านนี้นะครับ หัวรางคือตรงนี้นะครับหัวราง หัวจบกับหัวท้ายนะหัวเริ่ม หัวรางคือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวขนาดหนอนนะครับตัวนี้คือเบอร์นี้นะครับตัวละตัวบน นะครับใช้เบอร์14นะครับใช้เบอร์14ขัน นะครับตามเบอร์นะครับที่เราต้องการนะครับตัวนี้ตามเบอร์ที่เราต้องการส่วนตัวนี้นะครับคือตั้ง ให้กินเบี่ยงซ้ายกับเบี่ยงขวา นะครับให้อยู่กึ่งกลางระหว่างใบมีดหรือไม่นะครับตัวนี้ตัวนี้กึ่งกลางใบมีดแล้วนะครับตัวนี้กึ่งกลางใบมีดนะครับเห็นไหมครับ หรือจะให้มันชิดในชิดนอกได้นะครับโดยตั้งตรงนี้นะครับ ส่วนตั้งตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็มีแค่ปรับได้ปกตินะครับไม่มีอะไรก็มีตั้งแค่นี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ปรับช้าปรับเร็วนะครับตัวนี้ปรับช้าปรับเร็วกับปรับ stop นะครับ เมื่อจากทำงานนะครับเริ่มด้ายขาดนะครับทำงานนะครับด้ายขาดแล้วก็ดันไปด้านนู้นได้เลยมันก็จะหยุดนะครับ เดี๋ยวจะดันให้ดูนะครับ ดันให้ดู ขอบคุณครับสวัสดีครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับ